สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรา
สหวิทยาโหรา
นะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว นะ กดแชร์ออกไปเซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามโอ้ใช้อะไรไม่ได้เลยเหรอ กดแชร์ออกไปมันเป็นไร
อะไร นี่ไง
นะ
กับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
กดแชร์ออกไปครับ ดูที่คำว่าสด นะดูที่คำว่าสด พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อแบรนด์ และตามด้วยคำถาม เข้ามากันได้นะครับ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถามทำมีกติกาดังนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999
อะไร
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่นคำถาม
ลูกศิษย์ เขาไหว้อะไรเกี่ยวกับการไหว้อะไรของเขาอะเห็นข้อความมันขึ้น ไม่รู้พูดว่าอะไรเดี๋ยวทำไงดี โอ้หลอกเขาในแชทก่อนนะ หรือยังไง
อ่ะตอบก่อนเดี๋ยวค่อยตอบทีหลังตอบกลับทีหลังมา
หยกค่ะ28พ่อของลูกรู้สึกยังไงกับหนูคะวันนี้ผูกข้อมือค่ะ
เขารู้สึกเฉยๆครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ
เขาป่วยไหมคะ
เขาไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยไพ่มันบอกว่าเขาไม่สบายนะเอาพูดตรงๆแค่นี้นะ วันนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่สบายกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และ ตามด้วยคำถาม นะถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมครับตามนี้ครับนะ ก็ มีหลายคนนะครับนะชอบมาถามพวกเราว่า ดูดวงพลังจิตข้ามประเทศมีไหมมีครับเราดูเรารับดูอยู่แล้ว
วันนี้เพิ่งดูไปนะจากญี่ปุ่น
นะ
สู่เมืองไทยนะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ นะ ท่านอาจารย์โอเนี่ยท่านจะชำนาญการดูแบบพลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษ
ไม่ใช่อาจารย์ท็อปนี่แหละ
นะ
อาจารย์ท็อปชอบโยนให้อาจารย์โอประจำเลย
อาจารย์โอนี่เป็นผู้ชำนาญ
อาจารย์ท็อปเขาไม่ค่อยชอบบอกว่าตัวเองเป็นคนมีพลังจิตนะคะ
นะมาครับ กดแชร์ออกไป
จิตอะไรคะอาจารย์ท็อปจิตอะไร
เดี๋ยว กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ เมื่อแชร์แล้วนะครับนะก็ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ แชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถาม ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละ
9,999 แชร์
999แชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่น คำถาม ใครก็ตามนะครับที่บอกว่าดวงไม่ค่อยดีช่วงนี้ก็ ไปไหว้นะไปไหว้กันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันมีอะไรหลายๆอย่าง ที่ดวงเนี่ย
หลายคนดวงได้ราหูกินนะอาจารย์ครับ
ต้อง แปลกมากไงคือบางคนเนี่ยมาก่อนจะมาตรวจดวงกับเราคือไม่รู้ว่าราหูกินดวงปรากฏว่าพอมาดูกับผมเนี่ยไพ่ราหูขึ้นบานเลยนะ พอราหูขึ้นเนี่ยมันทำให้ต้องแก้ ต้องให้ดับดาวนะดาวร้ายโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นผู้รู้
ไอ้เรื่อง ไพ่ราหูเนี่ยขออนุญาตนะ ไหว้ครูก่อนคือมีทั้ง ถ้าเป็นเรื่องความรักมีเรื่องนอกใจ ไม่ตัวเราก็นอกใจแฟนแฟนนอกใจเรา นะคะเรื่องเงินก็เรื่องโดนโกงนะคะเรื่องแบบเสียเงินแบบว่าด้วยเล่ห์เหลี่ยมคนโกงอะไรเงี้ย เรื่องงานเนี่ยเรื่องงานก็มีอุปสรรคมีปัญหาอาจจะแบบไม่ค่อยสบายใจเวลาทำงานเครียดหรือว่าคิดไม่ออกนึกไม่ออกหรืออะไรเงี้ย เหมือนเป็นราหูกินนะคะ พระจันทร์แสงสว่างใช่ไหมราหูมาบังแสงก็มืดมนมืดมุน มัวเมา ลุ่มหลง
แล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนหรือเลขท้ายเบอร์โทรนั่นก็มีอำนาจนะอำนาจบางส่วนอย่างเช่นเลข773อย่างเงี้ยตัว3ตัวท้าย773ดาวเสาร์รุมตีอังคารนะใช่ไหม
อาจารย์ท็อปไง
773ในดาวเสาร์รุมตีอังคารนะ
ของอาจารย์ท็อปมีเลข73ท้ายเลขบัตรประชาชน
ใช่นะ มันทำให้แบบเหมือนกับว่าอะไรอะไรเนี่ยมันทำให้ร้ายถามว่าร้ายยังไง ถ้ามีเลข073นะหรือเลข
แต่บางทีอาจารย์โอ้ว่านะอาจารย์ท็อปเหนือดวงมาแล้วอะไงดูมันก็ไม่แม่นอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุทะเลาะวิวาทผ่าตัดมันก็น่าจะมีไปแล้วนึกออกปะ ก็เท่าที่รู้จักกันมา9 ปีมีอาจารย์ท็อป อะไรอ่ะโดนรถชนครั้งเดียวแค่นั้นเอง
เหนียว
เออเหนียวอ่ะ
นะ เหนียว
แล้วก็กระเป๋าตังค์หายบ้างอะไรบ้าง
เออ นะ
ครั้งเดียวด้วยนะ
อืม
อย่างละครั้งไงในรอบ9 ปีเนี้ยแบบ จะเชื่อได้ไงว่าเขาแบบเฮ้ย73แล้วแบบ เขาจะต้องแบบมีผ่าตัดมีอุบัติเหตุมีทะเลาะวิวาท ของหาย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเหนือดวงมาแล้วอาจารย์ท็อปอ่ะ
มีเมตตามหานิยม
แต่ของอาจารย์โอ้นี่นะ เป็น52 เลข2ข้างหลังเนี่ย
อืม
เขาเท่าที่เคยอ่านนะคะเขาบอกว่า เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย2
อืม
เขาบอกว่าจะทำงานกับคู่ครองอ่ะดี
อืม
เจริญก้าวหน้า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะตอนนี้ก็9 นาที 46 วินาที
แล้วเป็นคนมีเสน่ห์แล้วคนจะอิจฉาเยอะอะไรก็ไม่รู้เราไม่ได้สวยนะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตานะเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 เอาละเวลาก็ได้หมดลงแล้วไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ